ละครชีวิตรัก ลูกรักลูกชังตอนที่สอง จากความเดิมตอนที่แล้ว ปลา เด็กสาวที่เกิดและโตในสลัม ถูกแม่รังแก กับปู สาวที่เกิดมาในครอบครัวร่ำรวย ชีวิตของทั้งคู่ต่างกันมาก เหมือนนรกกับสวรรค์ แม่จ๋า ปลาต้องไปเรียนแล้วจ้ะ ก็ไปสิ เออ ปลาไม่มีเงินค่ารถจ้ะ ไม่มีโว้ย อยากได้ก็ต้องหาเอง หาไม่ได้ก็เดินไป แต่ปลาฝากเงินไว้กับแม่นะจ๊ะ ที่ปลาไปรับจ้างเขาขายผลไม้ ได้เงินมาสามร้อยบาท แล้วก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวได้มาอีกสองร้อยบาทไงจ๊ะแม่ นี่แกทวงเงินจากแม่ตัวเองเหรอฮะนางลูกอกตัญญู ข้าวที่แกกิน น้ำที่แกกิน ไม่ได้ใช้เงินซื้อหรอกเหรอฮะ เงินแค่ห้าร้อยหายใจวันเดียวก็หมดแล้ว ไม่มีเว้ย ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไป ตกลงจะไปหรือไม่ไป ปะปะไปจ้ะแม่ ปลาไปก่อนนะจ๊ะ ปลารีบเก็บถ้วยชามไปล้างแล้วเดินไปโรงเรียน มีรถเมล์รถแท็กซี่ผ่านไปคันแล้วคันเล่า แต่ปลาก็ไม่มีปัญญาที่จะขึ้นรถคันใด ทำได้แค่เพียงเดินและเดิน ระหว่างนั้นมีรถคันหนึ่งผ่านมา และเหยียบน้ำโคลนที่ฝนตกเมื่อคืน เกือบโดนตัวเธอ โอ๊ย ขับรถภาษาอะไรเนี่ย ไม่ดูคนเลย ปลาตะโกนด้วยความโมโห เพราะชุดนักเรียนเกือบเปื้อน กับแม่ เธออาจจะเป็นคนหัวอ่อน ยอมง่ายๆ แต่กับคนอื่นไม่ได้คิดจะยอมง่ายๆ ตาย นางคนนั้นมันด่าฉัน ลุงหวายจอดรถ จอดทำไมล่ะครับคุณหนู รีบไปเถอะ เดี๋ยวจะสาย ก็ไปด่ามันนะสิ มันด่าเราไม่เห็นเหรอ ตะโกนผ่านกระจกมาจนได้ยินเต็มสองหูของฉันเนี่ย จอด ฉันสั่งให้จอดไงลุงหวาย ครับครับคุณหนู ว่าแล้วปูก็ลงจากรถ ก้าวฉับฉับไปหาปลา เมื่อกี้แกด่าใคร ปูถามแต่ปลาไม่ตอบ ฉันถามว่าแกด่าใคร ปลาเดินหนี ยิ่งทำให้ปูโมโห ฉันถามว่าแกด่าใคร คุณพูดกับฉันเหรอ ถ้าฉันไม่พูดกับแกแล้วฉันจะพูดกับใคร บังเอิญว่าฉันไม่ได้ชื่อแก อย่ามายียวนฉันนะแกกับฉันมันคนละชั้นกัน จะชั้นไหนมันก็คนเหมือนกันขอตัวนะฉันไม่อยากไปโรงเรียนสาย นี่อย่าบอกนะว่าแกเดินไปโรงเรียนน่าสมเพช จะเกาะล้อรถฉันไปไหมล่ะฉันให้เกาะ ปูบอกแล้วหัวเราะเยาะหยันทำให้ปลาเจ็บใจแต่ไม่อยากมีเรื่องด้วยแต่ปูก็ยังไม่จบ เกิดมามีพ่อแม่จนมันก็ซวยแบบนี้แหละนะ อย่ามาลามปามถึงแม่ฉันนะ ไม่งั้นฉันจะ จะอะไร จะชกหน้าคุณนะสิ อุ๊ยตายนางพวกคนถ่อยใช้แต่กำลังไร้การศึกษา แล้วการที่คุณมายืนด่าคนอื่นเขาเปล่าๆมีมารยาทนักหรอ แถมยังมาด่าแม่ฉันอีก เอาสิถ้าด่าอีกฉันเอาจริง แก นางชั้นต่ำ ตบมาตบกลับไม่โกง นางปลา บุญมาก้าวฉับฉับเข้ามาแต่แทนที่จะด่าคนอื่นกลับหันมาด่าลูกตัวเองแทน แกจะทำอะไรคุณหนูปู เปล่าสักหน่อยแม่เราแค่คุยกัน ยังไม่ถึงขั้นจะตีกันหรอก อย่าให้เห็นอีกนะว่าแกจะทำอะไรคุณหนูปู บุญมาบอกแล้วหันมาหาปู ขอโทษด้วยนะคะคุณหนูปูเจ็บตรงไหนไหมคะ อย่ามาแตะตัวฉันนะนางบ้า แล้วแกรู้จักชื่อฉันได้ยังไง เออ ยี เหม็นสาบคนจนอารมณ์เสีย ไม่ไปลงไม่ไปเรียนมันละลุงหวายไปส่งฉันที่ห้างฉันจะไปเล่นสเก็ต แต่คุณปูคะ วันนี้วันไปโรงเรียนนะคะต้องไปเรียนค่ะอย่าโดดเรียน เรื่องของฉันยุ่งอะไรด้วย แต่ผลการเรียนคุณปูแย่มากนะคะเกรดเฉลี่ยแค่นั้นอย่าว่าแต่เข้ามหาวิทยาลัยเลยจะเรียนจบม หก หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ นี่แก ปูโกรธจนตัวสั่นทำท่าจะทำร้ายบุญมาปลาทนไม่ไหวจึงเข้าขวาง อย่าทำอะไรแม่ฉันนะถ้าทำเธอโดนแน่ อย่างแกจะทำอะไรฉันได้แกรู้ไหมว่าพ่อฉันเป็นใคร พ่อตัวเองคุณยังไม่รู้ยังต้องมาถามคนอื่น แก เอาสิตบเลยจะได้รู้ว่ารถมือคนจน มันเป็นยังไง หนึ่งปลาอย่ามาทำอะไรคุณหนูปูนะกลับบ้าน กลับไม่ได้นะแม่หนูต้องไปเรียน ไม่ต้องไปมานี่ บุญมาลากตัวปลาออกไป หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นเพราะอยากไปโรงเรียน ปลาอยากไปโรงเรียนแต่ไปไม่ได้ ต้องกลับมาทำงานบ้านงกงกเพราะแม่โกรธ หญิงสาวร้องไห้เสียอกเสียใจ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี แม่ถึงจะยอมให้เธอไปโรงเรียนได้ แม่ทำไมไม่รักเรานะ หรือว่าเราจะไม่ใช่ลูกแม่ แล้วถ้าไม่ใช่ ทำไมแม่เอาเรามาเลี้ยงทั้งที่ไม่ได้รัก ปลา มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ปลาจึงหันไปมอง สร้อย มาได้ยังไงน่ะ ฉันบังเอิญเห็นตอนแกทะเลาะกับแม่นะสิ ไปโรงเรียนเถอะ แม่ไม่ให้ไป น้ำบุญนี่ยังไงนะ ทำเหมือนแกไม่ใช่ลูก ตอนนี้ฉันเห็นแกเดินไปบ่อนยายสม คงไปเล่นไพ่ กว่าจะกลับก็คงเย็น ฉันว่าเรารีบไปโรงเรียนเถอะ แล้วค่อยรีบกลับมา แกทำเหมือนแกไม่ได้ไปไง รีบกลับมาให้ทัน จะทันเหรอ ทันสิ พ่อฉันจะไปส่ง พ่อรออยู่หน้าบ้านแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นให้พ่อมารับ ไปเถอะ ได้ได้ขอบใจมากเลยนะสร้อย อย่ามัวพูดมากรีบไปเถอะ ว่าแล้วปลาก็รีบวิ่งออกไปขึ้นรถพ่อของสร้อยเพื่อไปโรงเรียน หญิงสาวถอนหายใจอย่างโล่งอก อย่างน้อยวันนี้เธอก็ไม่ต้องขาดเรียน จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ขอเสียงคนที่เข้ามาติดตามชม ลูกรักลูกชังจากช่อง บี บี แซด Gaming ที่ลงเรื่องสะใภ้ไฝดำไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้ค่ะ